สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเรากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเราแล้วก็น้องลาน่ากันอีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ใช้น้องลาน่าบ่อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ใช้นางเลยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยอยู่กับน้องลาน่าที่ข้างหลังนะคะ เป็นแผ่นดินอันโล่งกว้างใหญ่ แผ่นดินใหม่ใด ๆ ก็คือที่ล็อตที่ดินนี้คือแบบกว้างมาก ซึ่งเราก็จะมาสอนทำนะคะ เนื่องจากว่าก็ไม่รู้ว่าที่ดินปกติเนี่ยจะใช้ความแบบพื้นที่เยอะหรือเปล่า ซึ่งตามปกคลิปเลยนะคะ เราจะมาสอนนะวิธีการ วางบันไดนะคะ ทุกคนแบบว่าให้ตัว ขั้นบันไดแรกอะอยู่ตรงพื้นหญ้าไม่ได้อยู่ในพื้นแบบปูนอะไรประมาณนี้หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนั่นเองเนาะซึ่งวิธีนะคะเราขอเอาตัวซิมเนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาแบบทดลองนู่นนี่นั่นกันนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยสิ่งอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมีรูมแบบนี้ใช่ไหมสมมุติว่าอะ วันหนึ่งเราจะสร้างบ้านใต้ถุนสูงนะคะ นี่บ้านแบบนี้เราก็ต้องสร้างมาอันแรกก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่ได้นั่นเองเนาะก็สร้างไปประมาณนี้เลยฟึบให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะลบนะคะ ทุกคนเราก็ต้อง คือต้องสร้างอันแรกก่อนนะถึงจะแบบลบได้ เพราะว่าข้างบนมันจะสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีอันแรกนั่นเองเนาะพอได้มาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ชั้นลอยๆมาเลย ถ้าเกิดเราอยากสร้างบ้านใต้ถุนสูงแบบนี้เนี่ย เราก็แค่เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็กด support แบบนี้แล้วก็เอาเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ก็จะเห็นแบบว่าตัวลางๆแรงเงาตรงนี้อยู่เนาะ ก็จะเป็นบ้านใต้ถุนสูงอะไรประมาณนี้เลย เราเคยทำไว้หลังหนึ่งนะคะ ก็เข้าไปดูได้เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็จากนั้นนะคะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ตอนนี้เราได้บ้านลอยๆมาแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะใส่บันไดเนี่ย จะใส่ยังไงคะทุกคน นี่มันใส่ไม่ได้ หรือว่าได้วะได้ <laughs> ได้แบบนี้นะ ก็คือหมายความว่าเนี่ยทุกคนให้ดูแบบนี้ สีแดงๆตรงนี้เห็นไหมที่ไม่ใช่ตัวบันไดนะคะ เหมือนเป็นแบบฟลอร์อะไรประมาณนี้ เห็นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะชี้นะ ชี้ให้เห็นนะ ก็คือ ในตรงเนี้ยคือบริเวณที่เราจะต้องเว้นเอาไว้นะคะ เนื่องจากว่าข้างบนน่ะมันจะมีไอ้ตัว เดี๋ยวเราให้ดูเป็น railing ไม่ใช่ railing สิ railing คือราวบันไดใช่ไหมนี่จะเป็นตัวแบบล้อมรอบอะไรประมาณนี้ ตอนอยู่ข้างบนก็จะเห็นนะคะ นั่นแหละซิมของเราก็จะ ประมาณนั้นออกมาโผล่หัวออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องเว้นเอาไว้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่ห้องของเราอะค่ะทุกคนก็จะต้องใหญ่นิดหนึ่งเนาะหรือว่าประมาณนี้เป็นพวกฮอลเวย์ใดๆนะคะ ก็ประมาณนี้เล็กไปนิดนึงอะเราควรที่จะต้องเพิ่มขนาดของห้องของเรานิดนึงนะคะ นี่ ชึบขึ้นมาข้างบน แนะนำให้ประมาณนี้กำลังดีถ้าเกิดมี2บันไดนะ ถ้าบันไดเดียวก็ประมาณนี้ก็ได้ หรือว่า2บันไดบันไดเดียวก็เอาใหญ่ไว้ก่อนนะคะ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม นี่ขั้นตอนแรกนะคะ ก้าวเท้าขึ้นมาบนขั้นบันไดแรกเนี่ย ก็จะอยู่บนพื้นหญ้านั่นเองเนาะ หรือใครจะแบบว่าใส่ตรงนี้เข้าไปให้มันดูเหมือนไม่ได้อยู่บนหญ้าสักทีเดียวมีการก่อสร้างนะคะ ก็ให้เข้ามาที่ outdoor item ค่ะ แล้วก็ search หาได้เลย อันนี้ใครมีอันนี้ก็ใส่ได้นะ ไอ้พวกที่เป็นหินน่ะ น่าจะมีทุกคนอยู่แล้วล่ะเนี่ย pathway wall นะคะ จะเป็น stone แบบนี้เลย นี่ใส่เข้าไปมันก็จะดูเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างนั่นเองเนาะ หรือใครจะใส่อันนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีความแบบว่า มีความใหญ่ มีความอลังขึ้นมานิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตลบค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่อยาก อยากให้แบบมี2ชั้น แต่ไม่อยากได้เป็นใต้ถุนนะคะ อะไรเงี้ยก็มาดูตรงนี้นะคะว่าเราเนี่ยก็จะใช้วิธีการแบบนี้เลย สร้างห้องไปข้างใต้ ก็คือสร้าง2ชั้นเหมือนเดิม นี่คือชั้นที่2 เราก็ต้องสร้างชั้นที่3นะคะทุกคน ประมาณนี้ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอาบันไดไว้ในห้องนี้นะ ก็จะสร้างเป็นแบบนี้มานะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ให้สร้างบันไดนะคะ เหมือนกับตอนเมื่อกี้เลย บันไดที่เนี่ยเหลือที่ประมาณนี้เห็นไหม ซึ่ง บอกไว้ก่อนเลยว่าข้างล่างเนี่ยควรที่จะใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรก็เล็กไว้ก็ได้นะคะ เห็นไหมนี่ก็จะปกติแล้วนะคะ นี่ขึ้นไปก็จะเนี่ยเป็นประมาณนี้มันก็จะดูเหมือนบ้านนะคุณผู้ชม ไม่ได้แบบอยู่ใต้ถุนสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะดูดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประเด็นของเราก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราขออนุญาตเคลียร์ประเด็นเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ว่า นี่คือบ้านของคุณผู้ชมนะ อ่ะเป็นประมาณนี้ก่อนนะ นี่คือบ้านของคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วก็เราอยากจะสร้างชั้น2อะค่ะ เทคนิคคือเหมือนTheSims 4เป๊ะเลย หรือในความเป็นจริงก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราจะวางบันไดเลยได้ไหม ไม่สิ อันนี้ห้องมันเล็กมากเลยเนาะ ขอใหญ่ๆหน่อย โอเค เมื่อใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะสร้างบันไดลงไปเลยเนี่ย คือด้วยความที่ TheSimsmobile ยังไม่มี ที่จะสามารถสร้างเป็นชั้นลอยหรือว่าระเบียงอะไรงี้ได้นะคะ เลยไม่สามารถทำแบบนั้นได้นั่นเองเนาะ ซึ่งมาดูที่ความเป็นจริงค่ะทุกคน ความเป็นจริงถ้าเกิดเราจะสร้างบ้าน2ชั้นแบบที่ไม่มีชั้นลอยเนี่ย เราก็ต้องมีห้องข้างบนก่อนถูกต้องไหม เราก็ต้องสร้างห้องข้างบนนะคะ ให้ที่ไอ้แดงๆเมื่อกี้มันพอด้วยประมาณนี้อ่ะ สมมุติเราจะวางแบบนี้แนวนอนนี้ก็พออยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาที่บันไดนะคะ ต้องวางบันไดที่ชั้น1เนาะ เพราะว่าเราจะเดินขึ้นชั้น1ถูกต้องไหมอ่ะ ประมาณนี้ ถ้าเราจะวางบันไดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ชึบ เราต้องเว้นไว้ด้วยนะ เอ้า ทำไมไม่ได้ อ๋อ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะพอดีแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราวางบันไดแบบนี้ นี่ ชึบ มันจะไม่พอดี แล้วไม่พอดีเราต้องทำยังไงนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวเราให้ดู มันจะแบบว่าต้องมี step อีก step หนึ่งอะที่ไม่ใช่ขั้นบันไดก็คือเป็นพื้นของชั้น2อะเราจะต้องทำยังไงแล้วก็มีอีก step หนึ่งก่อนที่จะไอ้นี่ด้วย ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงชั้นบนนั่นเองค่ะ นี่เราต้องขยายแบบนี้ออกมาทั้งสองข้างเลยนะคะ ใครแบบประสบปัญหายังไงก็ทำตามอย่างนั้นได้เลย แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ ชึบ นี่มันก็จะพอดีแบบนี้เลยเนาะ ชึบทือ นี่เลย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เป็นไง ฟังไม่ไหว งั้นวันนี้เนี่ยเราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ น้องลาน่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ